บทสาธยายธรรมเรื่องปาฏิกสูตร ตอนที่สอง อวสาน เรื่องการแสดงธรรมที่เหนือกว่า และปาฏิหาริย์ของปาฏิกบุตร ที่มา พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ปาฏิกวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีศรัทธาตั้งมั่นในพระสัพพัญญุตญาณ ในตอนที่แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงหักล้างเหตุผลอันเป็นเท็จของสุนัขขตะ ในการบอกคืนสิกขา และได้ทรงชี้ให้เห็นถึงมิจฉาทิฏฐิอันเป็นสาเหตุที่แท้จริง บัดนี้ พระองค์ได้ทรงแสดงธรรมที่เหนือกว่าความเข้าใจของสุนัขขตะ เพื่อเป็นการประกาศพระสัพพัญญุตญาณ และเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ภัคควโคตรปริพาชก และผู้ที่ยังมีความสงสัยอยู่ หนึ่ง การบัญญัติอัคคัญญะ ซึ่งก็คือการบัญญัติกำเนิดโลก แม้ว่าพระองค์จะตรัสว่าเรื่องกำเนิดโลกนั้นมิใช่วัตถุประสงค์หลักของพรหมจรรย์ แต่เพื่อแสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงรู้แจ้งในเรื่องนั้นจริง พระองค์จึงได้ทรงแสดงอัคคัญญสูตรโดยย่อ พระองค์ได้ทรงเล่าถึงวิวัฒนาการของโลกและสัตว์ ตั้งแต่สมัยที่โลกนี้ยังว่างเปล่า มีแต่น้ำเป็นอันเดียวกัน การเกิดขึ้นของง้วนดิน การที่เหล่าพรหมผู้มีรัศมี ได้ลงมากินง้วนดินจนรัศมีหายไป การเกิดขึ้นของพระจันทร์พระอาทิตย์ ไปจนถึงการเกิดขึ้นของพืชพันธุ์ธัญญาหาร และการแบ่งแยกชนชั้นวรรณะต่างๆในสังคม สอง การแสดงถึงความเป็นผู้รู้แจ้งในฤทธิ์และสภาวะทิพย์ เพื่อตอบโต้ข้อกล่าวหาว่าพระองค์ไม่ทรงแสดงฤทธิ์ พระองค์จึงได้แสดงให้เห็นถึงความรู้แจ้งที่เหนือกว่าอิทธิปาฏิหาริย์ธรรมดา พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภควะ ยาวย่อมรู้จักสมณพราหมณ์เหล่าอื่น ผู้มีฤทธิ์สามารถแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่าง ยาวย่อมรู้แจ้งถึงหมู่เทวดา หมู่พรหม ยาวเคยสนทนากับพวกเขาเหล่านั้นมาแล้ว การแสดงเช่นนี้เป็นการยืนยันว่า พระองค์ทรงรู้แจ้งในสภาวะทิพย์ต่างๆจริง แต่ไม่ทรงเห็นประโยชน์ที่จะนำมาแสดงพร่ำเพรื่อ สาม เรื่องราวของปาติกะบุตร จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงเล่าถึงเรื่องราวของปาติกะบุตร ซึ่งเป็นอเจลกอีกคนหนึ่งในสมัยนั้น ปาติกะบุตรได้เคยประกาศโอ้อวดในท่ามกลางบริษัทที่เมืองเวสาลีว่า พระสมณโคดมก็ทรงอ้างเป็นผู้รู้ แม้เราก็เป็นผู้รู้ ถ้าพระสมณโคดมจะมาแสดงฤทธิ์แข่งกับเราสักหนึ่งอย่าง เราก็จะแสดงให้ได้ถึงสองอย่าง ถ้าพระองค์แสดงได้สองอย่าง เราก็จะแสดงให้ได้ถึงสี่อย่าง เมื่อความนั้นทราบถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงได้เสด็จไปที่ปาติกะบุตรอยู่ และได้ทรงท้าทายกลับไปว่า ดูก่อนปาติกะบุตร เราจะถามปัญหาท่านสักข้อหนึ่ง คือ ขอท่านจงนิรมิตกายเป็นช้าง แล้วเดินมาพร้อมกับเสียงร้องและอวัยวะที่เหมือนช้างทุกประการ แต่ปาติกะบุตรกลับไม่สามารถแสดงฤทธิ์นั้นได้เลย แม้พระองค์จะทรงท้าทายต่อไป เขาก็ได้แต่นิ่งเงียบ ในที่สุดได้มียักษ์ชื่อวัชิรปาณีปรากฏกายขึ้น พร้อมค้อนเหล็กเพลิง ขู่ว่าจะทุบศีรษะของปาติกะบุตรให้แตกเป็นเจ็ดเสี่ยง หากยังไม่ยอมตอบคำถาม ปาติกะบุตรจึงตกใจกลัวและวิ่งหนีไป เรื่องราวนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่า ผู้ที่กล่าวโอ้อวดถึงฤทธิ์ของตนนั้น มักจะไม่มีฤทธิ์จริงดังที่กล่าวอ้าง เมื่อภัคควะโคตรปริพาชก ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด ทั้งการแสดงธรรมเรื่องกำเนิดโลก การยืนยันถึงพระญาณ และเรื่องราวความพ่ายแพ้ของปาติกะบุตร เขาก็บังเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่งยวด และได้ประกาศตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิต อุปมาที่หนึ่ง ศาสตราจารย์กับนักศึกษาปริญญาเอก การที่สุนัขขตะ เรียกร้องให้พระพุทธองค์แสดงฤทธิ์หรือเล่าเรื่องกำเนิดโลก ก็เหมือนกับนักศึกษาปริญญาตรี ที่เรียกร้องให้ศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์ควอนตัมมาเล่นกลให้ดู หรือมาเล่านิทานปรัมปราให้ฟัง ส่วนการแสดงธรรมของพระพุทธองค์ในพระสูตรนี้ ก็เปรียบเสมือนการที่ศาสตราจารย์ท่านนั้น ได้ตอบกลับด้วยการบรรยายทฤษฎีกำเนิดจักรวาล หรือ Big Bang Theory โดยย่อ และแสดงผลการทดลองในห้องปฏิบัติการที่ซับซ้อนให้ดู ซึ่งเป็นสิ่งที่สูงส่งและมีคุณค่ามากกว่ามายากลเป็นไหนๆ เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรู้แจ้งที่แท้จริง เรื่องราวในปาติกะสูตรนี้ จึงเป็นการตอบโต้ความเห็นผิดของสุนัขขตะได้สมบูรณ์ และเป็นการประกาศพระสัพพัญญุตญาณของพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ปรากฏ ในการสาธยายธรรมครั้งต่อไป เราจะศึกษาพระสูตรที่ว่าด้วยการแสดงธรรมโปรดนิครนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นถึงโทษของการบำเพ็ญตบะที่ผิดทาง เรื่องราวอันน่าสนใจนี้ปรากฏอยู่ในอุทุมพริกสูตร ก็ขอให้โยมได้ติดตามสดับกันต่อไป ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาในการแยกแยะระหว่างแก่นสารและเปลือกของคำสอน ขอจงมุ่งมั่นในการปฏิบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ไม่ใช่เพื่อการแสวงหาสิ่งอัศจรรย์ หรือความรู้ที่ไม่เป็นประโยชน์ เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้